เราก็ไม่นู่นนี่นั่นเยอะนะคะ ป้าชัดไหม ชัดนะคะหนูเสียดายจัง หนูเสียดายที่แบตอ่อนหมดเลยนะคะไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาไว้เลยนะ กว่าจะนู่นนี่นั่นเสร็จนะคะซื้อข้าวซื้อของ มีเวลามาจัดรายการตกเย็นพอดี ถามป้าแจ๋วป้าแจ๋วจ๋าเราเอาเพลงอะไรเปิดรายการดีป้าแจ๋วบอกเก็บตะวันนะคะหรือก็ไม่สายันลันจวนนะ มีอะไรลันจวนอีกอ๋อชัดอยู่นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนน้องพรมาช้าค่ะ ท่านไหนที่ไม่ว่างก็แล้วไปนะคะ ถ้ามีเวลาก็มาโอ้เป็นข้าวต้มมัดเลยขออนุญาตสวมแว่นนะคะ เพิ่งมารู้ว่าไลฟ์สดนี่เราต้องปะทะกับ แสง